เช้านี้มองเห็นค้อนนะโยม นะก็ขอพิจารณาธรรมะข้อนี้ร่วมกันสักข้อหนึ่งนะ เราเห็นคนที่มองค้อนคนอื่น แล้วอาตมาก็เห็นค้อนตอนนี้ก็กำลังมองค้อน แล้วก็นึกถึงซิว่าพิจารณาร่วมกันว่าค้อนก็มีไว้ตอกมีไว้ตอกแล้วก็มีไว้งัด ในขณะกำลังตอกก็เพื่อให้มันจมให้มันจม คนที่มองค้อนคนอื่น ก็คงเป็นลักษณะที่ว่าใจข้างในเนี่ยมีความแค้นมีความโกรธ นะมีความอิจฉาริษยามองค้อนเพื่อที่จะหาวิธีทำยังไงให้มันจม อย่างน้อยๆเนี่ยขอให้ฉันได้มองค้อนเพื่อที่จะให้แก จมนะจมความรู้สึก นะว่าขอให้แกเนี่ยรู้สึกเป็นทุกข์กับการมองค้อนของฉัน นะแล้วก็มีไว้งัด งัดก็คือบางทีก็ไปขุดคุยเรื่องเดิมๆไปขุดคุยเรื่องนานมาแล้วเอามาเป็นประเด็นในการทะเลาะกัน นะหรือว่า เอามางัด นะก็คือต้องการจะงัดข้อกับแกนะต้องการจะสู้นะแสดงอาการสีหน้าแววตา เนี่ยคือมองค้อนก็คงเป็นลักษณะแบบนี้ แต่อาตมาก็ชอบเอามาคิดในมุมที่ดีว่า แล้วถ้ามันเป็นลักษณะของการงัดให้ออก นะงัดปมในใจมองค้อนก็คือมองเพื่อที่จะหาข้อดีของเขา นะว่าเขามีข้อดีอะไรบ้างเพื่อที่จะมีอะไรให้เรางัดความรู้สึกไม่ดีออกจากเขาได้บ้างไหม นะถ้าหากว่านะเรามองแล้วนะเราเจอข้อดีแหมคนคนนี้ถึงเขาจะไม่ดีกับเรานะแต่เขาคงไม่พอใจเรานะมันจะให้ ดีกับเราทุกเรื่องคงไม่ได้แหละแต่ว่า เขาดีกับพ่อแม่เขาเขาดีกับเพื่อนเขาดีกับคนนั้นคนนี้มองโดยพื้นฐานเขาก็เป็นคนดีนะงัดอะไรที่มันรู้สึกว่ามันจะเลวทั้งหมดในความรู้สึกของเขาเนี่ยเขามีส่วนดีตั้งเยอะงัดออกมานะใจเรามันก็สบาย นะใจเรามันก็เจริญขึ้น นะหรือไม่ก็ตอกลงไป ก็คือตอกให้มันมั่นลงไปว่านะฉันขอมองนะมองดูแล้วก็มั่นใจเลยว่า ธรรมชาติอย่างหนึ่งของมนุษย์ไม่มีใครมองกันดีทุกคนได้แน่นอนนะคุณก็มองฉันดีทั้งหมดไม่ได้ฉันก็มองคุณดีทั้งหมดไม่ได้ เรามันก็คงเหมือนกันแหละ นะพิจารณาว่าอะไรมันก็ไม่เที่ยงอะไรมันก็ไม่จีรังยั่งยืนตอกย้ำลงไปให้มันชัดเจนในสัจธรรมว่าทุกอย่างอนิจจังนะทุกอย่างทุกขังนะทุกอย่างอนัตตานะมันไม่มีอะไรที่เป็นนิจจังสุขขังอัตตานะมันไม่มีอะไรที่มันจะตามใจเราได้ตอกย้ำความเข้าใจเข้าไปมองค้อนคือมองแล้วให้ได้ประโยชน์กลับมานะถ้ามองแล้วไปขุดคุยไปแงะไปงัดเรื่องเดิมๆเก่าๆแต่ไหนแต่ไรมา มันก็ทุกข์ตั้งแต่เราแต่แรกอยู่แล้ว นะเวลาพอมองแล้วก็ต้องการตอกย้ำให้แกนี่ให้แกเป็นทุกข์กับสายตาของฉันกว่าจะปั้นตาแบบนี้ได้เนี่ยนะ กว่าจะปั้นตาแบบนี้ได้ตัวเองก็ทุกข์ตั้งเยอะแล้วนะเขายังไม่ทันจะทุกข์เลยเขาไม่เห็นแววตาเราด้วยซ้ำแต่เลยกลายเป็นว่า เราก็เลยกลายเป็นทุกข์ไปก่อนตั้งเยอะ ฉะนั้นมองค้อนวันนี้ก็คงพอเป็นประโยชน์นะโยมนะเป็นประโยชน์จากการมองค้อนพิจารณากับข้อธรรมค้อนกระดาษกระดาษมันก็ห่อค้อนได้เหมือนกัน มันก็คงไม่ยอมกันเลยโยม นะแล้วค้อน มันก็คงจะทำอะไรกันไกลไม่ได้ไปตอกไปบี้กันไกลจนพังไปหมด ค้อนก็บินกรรไกรก็หักนะกระดาษก็ยุ่ยกระดาษก็ไม่สวยเพราะไปห่อค้อน พอแล้วนะโยมเนาะเป่ายิงชุบนะ <laughs> ไปเบียดเบียนกัน งั้นเรามองแล้วให้เกิดประโยชน์ดีกว่าที่จะมองแล้วเบียดเบียนมองแล้วก็ค่อยๆคลายปมที่หัวคิ้วค่อยๆคลายปม ดีกว่าเยอะ นะโยมนะต้องการให้สังคมนี้โลกนี้รักกันมีความเจริญร่วมกัน ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับสังคมด้วยการมองค้อนเช้านี้ สาธุ